สวัสดีค่ะ ที่ อะไรนะ ที่อะไรสังวาน อ๋อที่ดอยอ่างขางนะคะ วันนี้เราก็มาชมวิวทิวทัศน์ชมดอกไม้สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ สุดลูกหูลูกตาดอกซากุระ นะคะ แล้วก็ดอกพิทูเนียนะ ใช่ไหม อาจารย์ก็น่าจะ <laughs> ดอก แล้วก็ซากุระอยู่ข้างนู้นนะคะซากุระซากุระ เนี่ยค่ะซากุระเป็นทิวอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวอาจารย์โค้ดให้ดูอ๋อสวยงามมากเลยนะคะ
โอ้ยสวย
สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ต่างๆ งามเป็นทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยดอยอ่างขาง วันนี้สดชื่นมากๆเลยนะคะ หลังเราเห็นดอกไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้าในวิดีโอกัน เข้าวิดีโอกัน สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่างขางนะคะ
อ่างขางนะคะ อันนี้ท่านไดมอนด์สังวานนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ CDM นันเราก็มีความสุขเที่ยวแบบมีความสุขเพราะเราทำซูเรียน เราเลือกซูเรียนในการทำซูเรียนเนี่ยเราก็เขาเรียกอะไรนะ โอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้ แล้วเราก็ passive income มาเที่ยวหลั่นล้าหลั่นล้าเนี่ยเราเที่ยวตลอดเลยตั้งแต่มกรา
กินเที่ยวกินเที่ยวเที่ยวตลอดค่ะ
มาตรงนี้ยังไม่หยุดเที่ยวเลยนะคะค่ะ
คนรวยคนรวยเที่ยวตลอดนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะดอยอ่างขางนะคะดูแพนดูโอเคค่ะ